คนที่ชอบทำบุญนอกจากจะได้ความสบายใจแล้วเนี่ยรู้ไหมว่าเขาจะได้รับผลแห่งทานหรือผลแห่งบุญที่เขาได้ทำยังไงบ้างก่อนไปฟังใครที่ชอบสั่งสมบุญชอบสร้างความดีเนี่ยฟังคลิปนี้ให้ดีๆเลยนะคุณโยมผลแห่งการทำบุญหรืออานิสงส์แห่งบุญเนี่ยจะช่วยเราเนี่ยสองเรื่องด้วยกันนะหนึ่งจะเป็นไปเพื่อประโยชน์ในอนาคตภพชาติต่อๆไปเราทำทานรักษาศีลนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมไว้มากก็เพื่อประโยชน์ในการปรับแต่งปรับเปลี่ยนชีวิตตัวเองปรุงแต่งชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นราบรื่นขึ้นสะดวกสบายมากขึ้นในภพชาติเบื้องหน้าเพราะเราก็ต้องเกิดอีกอะเรายังไม่หมดกิเลสเป็นชาติสุดท้ายก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกภพชาติต่อๆไปเราก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นดีกว่านี้จริงไหมอะก็เพราะบุญในปัจจุบันนี่แหละอันนี้คือประโยชน์อย่างแรกอย่างที่สองการทำบุญก็เพื่อไปตัดรอนวิบากกรรมวิบากมาความผิดพลาดในอดีตที่เราทำผิดทำพลาดกันมาหลายภพหลายชาติหรือแม้ในชาติปัจจุบันเราไม่อยากเกิดความทุกข์เกิดอุปสรรคในชีวิตเราไม่อยากให้บาปตามทันจริงไหมก็ด้วยบุญในปัจจุบันนี่แหละที่เราทำมากๆเนี่ยก็จะทำให้วิบากกรรมเหล่านั้นไม่มีโอกาสส่งผลเพราะบุญส่งผลก่อนบุญมีกำลังมากกว่ามีพื้นที่ในการส่งผลมากกว่าบาปก็ค่อยๆลดหลั่นไกลออกไปไกลออกไปจนไปส่งผลชาติสุดท้ายก็ตอนที่เราอาจจะหมดกิเลสอาสวะเป็นพระอรหันต์แล้วอ่ะนี่แหละคือการทำบุญทุกบุญอย่างเต็มที่มันมีผลอย่างนี้นี่เองอะเนาะเห็นประโยชน์อย่างนี้แล้วเนี่ยอย่าห่างบุญนะหมั่นทำบุญสร้างความดีสร้างประโยชน์ให้กับตัวเองมากๆไม่ได้เพื่อใครหรอกบุญเนี่ยไม่มีขายในห้างสรรพสินค้าในห้างร้านต่างๆนะอยากได้ต้องทำเองสั่งสมด้วยตัวเองแล้วชีวิตเรามันจะมีความสุขนั่นเองลองไปปรับใช้กันดูนะฝากแชร์คลิปนี้เป็นธรรมทานให้ด้วยแล้วก็กดติดตามหลวงพี่ให้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดเวลาที่หลวงพี่ลงคลิปนะขอเจริญพร